สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม ก็ตามที่ สัญญาไว้นะครับคุยกันไว้นะครับว่า ผมจะทำคลิปตะกรุดนะครับเครื่องราง สายจังหวัดพิจิตรนะครับหลวง ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิธวัดฆะมังนะครับ ก็ช่วงนี้ 2-3 วันนี้ผมยอมรับเลยว่าไม่ได้ออกตลาดพระนะครับ ก็คือตลาดพระหลายๆที่ที่ว่าผม มีความจำเป็นจะต้องผ่านอะไรไปอย่างเงี้ยไม่อย่างวันนี้ผมตั้งใจว่าจะไปที่ ตลาดเต็นท์รถนะฮะโคราชนะครับจะไปหาสัมภาษณ์ พี่น้องชาวพระเครื่องฮะก็ปรากฏว่าตลาดเขาปิดนะครับผมก็ช่วงปีใหม่นั่นแหละครับช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยอ่ะอาจจะเทียมที่อาจจะมีคลิปวันละคลิป2คลิปอะไรประมาณนี้ต้องกราบขออภัยFC ทุกท่านด้วยนะครับผม ครับ ก็มาถึงนะฮะ ตะกรุดนะครับคู่ชีวิตหลวงพ่อพิธวัดฆะมังนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าจะทำนานแล้วแหละแต่ว่ามันหาตะกรุดที่แบบ จ๋าๆดูง่ายๆไม่ได้นะครับในความรู้สึกในส่วนตัวของผมนะฮะผมบอกแล้วนะครับเครื่องรางนะฮะ ผมเองนี่ก็20 ปี 22 ปีในการเล่นซื้อขายตะกรุด เนี่ยสายจังหวัดพิจิตรมานะครับคือเล่นมาพร้อมๆกับ อันนี้แหละฮะแต่ถามว่าความเชี่ยวชาญของผมเนี่ย ผมเชี่ยวชาญพวกเครื่องรางเนี่ยน้อยกว่าพวกรูปหล่อสายหล่อโลหะเก่า นะครับยอมรับตรงนี้นะครับผมแต่ตะกรุดแท้ๆผมก็ขายมาหลายดอกนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างที่บอกฮะตกควายก็เคยตกนะครับ ดอกแรกเลยดูดอกนี้นะครับ นี่ฮะ นี่อันนี้ท่านอาจจะ มีคำถามในใจเอ๊ะ เขาถักเชือกยังไงนะครับเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ว่าคืออะไรนะฮะนี่สภาพอย่างนี้ก็คือแบบ คือไม่ต้องสืบนะฮะ นะครับ คือคนจะสวดเนี่ยก็สวดได้ทุกอย่างแล้วนะฮะเครื่องรางนะครับ อันนี้ผมมั่นใจว่าอันนี้คือผมแท้นี่ฮะ นี่ดูนะครับ ตะกรุดเนี่ยเขาดูที่อะไรนะฮะเกแท้เขาก็ดูที่อัตลักษณ์นะครับผม เอกลักษณ์ความเก่านะครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิธเนี่ย คือเขาเป็นเนื้อตะกั่วนะครับหลักๆเลยสากลนิยมเลยก็คือเป็นเนื้อตะกั่วแหมผมไม่อยากใช้คำพูดแบบนี้เลยสากลนิยมเนี่ยฮะเดี๋ยวพี่น้องชาวสายอนุรักษ์ของผมเนี่ยจะมางอนผมได้นะเอ๊ะทำไมต้องพูดคำว่าสากลด้วย <laughs> ขออภัยนะฮะเขาชอบใช้กันไงใช้แล้วมันดูเท่ไงสากลนิยมนะฮะมันดูเท่นะฮะ <laughs> เนี่ย โอ้นี่ใครพยายามแกล้งทำเก่าแน่นอนเลยเอาหยักไย่อะไรไปยัดนะฮะเนี่ยโอ้โหแล้วยัดได้ธรรมชาติมากนะฮะเนี่ย ฮะ หมั่นไส้เลยนะฮะเจ้าของตะกรุดเนี่ยนะฮะ เนี่ยดูนะฮะ ตะกรุดหลวงพ่อพิธเนี่ยเอกลักษณ์เนี่ย เขาคืออะไร ตะกั่วกาวตะกั่วนะครับเขาใช้ตะกั่วทุบนะฮะตะกั่วทุบรีดเป็นแผ่นนะครับทำยังไงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่เท่ากันแล้วครับทั้งแผ่นนะฮะแล้วก็จานนะครับ จานนั่นแหละยันคู่ชีวิตนะฮะ จานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็แหมเขาจะลืมนะฮะเป็นศัพท์เรื่องยันเรื่องอะไรนะผมก็นะขออภัยนะครับ FC นะครับ นี่ฮะ อัวนะครับ เขาเป็นอัวทองเหลืองนะฮะหลวงพ่อพิธนะครับเนี่ยคลิปนี้ผมจะทำตะกรุดหลวงพ่อพิธเดี๋ยวคลิป2ผมจะทำตะกรุดหลวงพ่อเตียงโดยเอามาเปรียบเทียบหลวงพ่อพิธว่าต่างกันยังไงนะฮะมีอะไรที่ต่างกันบ้าง โดยส่วนใหญ่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะอย่างตะกรุดหลวงพ่อพิธเนี่ย เป็นเนื้อตะกั่ว อัวทองเหลืองนะครับ ไอ้ข้างในเนี่ย บางคนเนี่ยผมเห็นยังเล่นสับสนโดนกันมาเยอะมากนะฮะ คือเอาท่อ ทองเหลืองนะฮะมาใส่นะครับผมเนี่ยเราจะดูนะฮะตะกรุดหลวงพ่อพิธเนี่ย เขาจะต้องเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ แผ่นทองเหลืองนะฮะ FC นะฮะ เนี่ยข้างในเนี่ย เขาจะต้องเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ เนี่ย แผ่นทองเหลืองม้วนนะครับแกนกลางด้านในเนี่ยผมอธิบายไอ้ข้างนอกเนี่ยทั้งที่มีความสำคัญมากไอ้แผ่นตะกรุดเนี่ยฮะเพราะว่าจานอะไรเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับ จานอะไรต่างๆเนี่ยอยู่นั้นคาถาอะไรต่างๆ คู่ชีวิตยันกำกับของที่หลวงพ่อพิธท่านจานไว้เนี่ยอยู่ที่ตะกั่วแต่คนไม่ได้สนใจนั่นก็แหละฮะคนมาสนใจที่ ท็อปปิ้งเสริมนะฮะอุปกรณ์เสริมก็คืออัวนะครับที่อยู่สอดใส่ไปในตะกรุดนะครับนะฮะ เพราะอะไรเพราะเห็นไงเพราะเห็นได้ง่ายไงนะครับเนี่ยฮะโอ้โหนี่ชัดแจ๋วเลยนะฮะ เขาจะต้องเป็นแผ่นทองเหลืองฝาบาทนะครับม้วนนะครับไม่ใช่ชนนะครับต้องทับกันนะฮะเกยกันนิดๆนะครับเกยกันนิดๆนะฮะเป็นหลอดนะครับผมแล้วนะฮะหัวท้ายนี่ก็จะมีเขาเรียกว่า เหมือนกับ อะไรเขาบอกว่าเขาใช้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมยังไม่ชัดเจนเขาบอกว่าใช้พวกเหรียญ สตางค์อ่ะยุคเก่าเนี่ย เอามารีดเนี่ยหลอม ทำในวิธีกรรมเขาเป็นเส้นแล้วก็ เป็นลวดอ่ะแล้วก็มาม้วนเป็นกลมๆนะครับชนแล้วก็มาเชื่อมติดนะฮะกับอั่วไอแผ่นเนี่ยแผ่นทองเหลืองด้านในเนี่ยครับนะฮะ ใช้เชื่อมเงินต้องเชื่อมเงินเท่านั้นนะฮะ ไอเชื่อมตะกั่วเนี่ยผมก็เคยเจอนะแล้วผมก็ขายไปด้วยขายเบอร์ใหญ่ไปนั่นแหละนะฮะแต่มันก็ได้ถูกนะครับผม คือถ้าดูเก่าอะดูเก่าตามตำรานะมันก็ต้องนั่นนะฮะไอการเชื่อมเนี่ยผมว่าเขาคงจะไม่ได้แบบฟิกหรอกฮะจะต้องเชื่อมเงินเท่านั้นเขาเชื่อมอะไรเขาก็เชื่อมนะฮะบางทีผมเจอเนี่ยเป็นเขาแบบเป็นเหมือนตะกั่วคือไม่ใช่เงินเราดูชัดเจนว่ามันเป็นตะกั่วนะครับ ผมเนี่ยโหนี่ฮะโหลงทุนนะฮะนี่แกล้งทำเก่านะฮะเนี่ยมีมาลงแมลงไปนอนตายโอ้โหนะฮะ ดอกนี้ เนียนเลยนะทำเนียนเลยนะเนี่ยนี่ฮะ งานดีนะฮะงานฝีมือดีนะฮะ FC นะครับเนี่ยโอ้โหนะฮะ เนี่ยติดรางวัลมาซะด้วยนะฮะดอกนี้นะครับ นี่ฮะโบแดงนะครับ โอ้งานดีจริงๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวโดนสวดนะฮะผมพูดกันไว้เลยนะในพวกสวดเนี่ยนะฮะ <laughs> สวดนะฮะเก๊เก่านะฮะพวกนี้นะฮะคิดอะไรไม่ออกบอกเก๊เก่า แหม หมั่นไส้นะฮะ <laughs> เฮฮากันนะ FC นะฮะเนี่ยทำดีนะเก๊เก่าดีนะฮะนี่นะฮะลงทุนจ้างแมลงเข้าไปนอนตายในนี้นะฮะเนี่ยโอ้โหนะคิดได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้นี่โอ้ยุงเนี่ยน่าจะเป็นยุงว่ะเนี่ย ตายฮะแล้วชะตาขาดนะฮะเข้าไปนอนนี้ตายเลยนะครับผมเนี่ย นี่ฮะ เขาเล่นกันยังไงล่ะฮะเก๊แท้เนี่ย นี่มันเป็นงาน handmade งานฝีมือครับ คือเราก็ต้องรู้หลักๆก่อนอย่างที่บอกนะฮะ อัวด้านในนะมือสั่นนะฮะมือสั่นมือสั่นนะประคองนิดนึงนะแสบปิดจิตมือสั่นแล้วมึง เหล้าก็ไม่ได้กินนะมือสั่นอันนี้ ตื่นเต้นหรือไงเนี่ย <laughs> อัวด้านในนะเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับบางคนก็ว่าฝาบาทบางคนก็ว่าจานด้วยนะฮะ FC นะฮะจานด้วยนะฮะแล้วเอามาม้วนนะครับเกยกันนะครับพับกันฮะไม่ชนนะครับถ้าชนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นท่อแล้วผ่านะฮะท่อแล้วผ่านะครับเป็นท่อตรงๆก็ไม่ใช่นะส่องให้ดีนะครับบางทีก็ดูยากนะครับผมต้องเห็นเลยถ้าสภาพใช้มาเนี่ยดูนะครับเนี่ย แล้วห่วงนะครับเป็นห่วงทองเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็เชื่อมติดกันนะครับผมนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นะฮะ เนี่ยแต่ตัวตะกรุดเนี่ย เป็นแผ่น เขาเรียกว่าตะกั่วทุบนะครับและกระจานนะฮะยันเยินคู่ชีวิตอะไรเนี่ย ความวิเศษเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่อยู่ที่หัวนะฮะแต่เราจะตัดสินเก๊แท้กันตรงไหนนะครับดูกันตรงนี้ แล้วก็ดูข้างนอกก็คือลักนั่นเองนะฮะ ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่ใจความสำคัญนะในเรื่องเกี่ยวกับตะกรุดนะฮะแต่เราก็เล่นกันมาแบบนั้นนะฮะเนี่ย คนบอกเฮ้ยเนี่ยคืออะไรเนี่ยทำไมเขาถักอะไรอย่างนี้เป็นรายละเอียดนะ บอกไปก็ว่าโม้อีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็เจ้าของเขาบอกผมมาแบบนี้นะฮะเนี่ยเป็นจีวรนะครับจีวรของหลวงพ่อพิธวัดฆะมังนะฮะ พันนะครับผม เนี่ยคือจีวรนะฮะเนี่ยฮะท่านดูนะครับจีวรนะครับจะเป็นจีวรหลวงพ่อพิธหรือเปล่าไม่รู้เขาบอกว่าเป็นจีวรของหลวงพ่อพิธวัดฆะมังนะฮะเอามาพันไว้เนี่ยฮะม้วนไว้นะฮะแล้วลงรักทับอีกหนึ่งทีนะฮะนี่นะครับผม สภาพอย่างนี้เป็นไงฮะเก๊เก่าฮะเก๊ได้ดีจริงๆนะฮะเก๊กันมาเรียกว่าจะ100 ปีแล้วฮะอย่างนี้นะครับผม เขาไปส่งติดนะครับงานสิงห์บุรีที่1นะฮะ เนี่ย ผมก็ฟิตถามเขามานานละเนี่ย ผุเก่าก่อนนะฮะอย่างนี้นะฮะมีมันลงมันแรงเข้าไปนอนตายนะฮะ มีเสน่ห์มากนะฮะเหล่านี้เก๊ได้ดีจริงๆนะ เราจะดูอะไรกันล่ะฮะ นี่ฮะรู้สึกคือเนี่ยผมบอกว่า ผมบอกอะไอ้น้องๆก็บอกเฮ้ยเราจะดูยังไงอะอัวเก่าไม่เก่าอะก็เป็นทองเหลืองอะนะ เราก็ดูเหมือนกับเราดูพวก พระหล่อเก่าอะ ทองเหลืองอะครับ FC ฮะ ดูว่าอัวเนี่ยเขาเก่ายังไงนะครับธรรมชาติยังไงนะฮะเราก็ดู นะครับ ทองเหลืองเก่าเป็นยังไงแล้วก็ดูอย่างนั้นแหละครับผมไม่ใช่โอ้โหรอบตัวนี่ เก่าหมดเลยแต่มาดูอัวนี่แหมสดใหม่ใช้ไรไม่หยอกนะฮะมันงั้นก็ไม่ใช่นะ FC นะฮะนี่ฮะ ผมก็แหมตลกไปเรื่อยนะฮะ บางคนก็ชอบบางคนก็หมั่นไส้นะฮะด่าผมมาหลายคนแล้วมึงจะตลกไปไหนนะไอ้แสบนะฮะ เนี่ย แล้วเขาจะต้องเชื่อมเงินนะฮะเอามาตรฐานกันไว้ก่อนนะฮะ FC นะครับ ข้างในจำไว้นะไม่ใช่หลอดนะครับไม่ใช่เป็นแท่งหลอดนะครับแท่งหลอดนะเป็นทองแดงก็มีนะครับก็คือพระอาจารย์ทานนั่นเองเขาทำนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะคุยกันวันละหลังให้ได้ตะกรุดของหลวงพ่ออาจารย์ทานท่านก่อนนะครับเนี่ย นะฮะ แล้วจริงๆแล้วนะฮะตะกรุดหลวงพ่อพิธเนี่ย เขาไม่ได้ถักเชือกลงรักจากวัดหรอกครับไม่มีนะฮะ ถามใครเชี่ยวชาญแค่ไหนก็ไม่มีนะครับ นะฮะเขาจะเป็นไปเปื่อยมานะครับมาถักเชือกมาลงรักกันเองนะฮะอาจจะมาถักเชือกลงรักกันเมื่อ10 20 ปี30 ปีก่อน40 50 ปีก่อนเราก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยรักแดงรักดำผมยังดูไม่เป็นเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่ารักแดงเนี่ยเขาจะต้องแดงแบบเหลือบๆนะดำเหลือบแดงนะ เดี๋ยวคนก็ด่าอีกหมั่นไส้นะครับแต่มึงเล่นพระมาขนาดมึงดูรักไม่เป็นนะฮะ ผมดูเป็นนะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยรักเขาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็มั่นใจว่าเป็นรักแดงนะครับ เนี่ย ก็คือเขาจะอมม่วงดำๆอมม่วงนะฮะ ครับ เก่า แท้ดูง่ายสบายตา ในส่วนตัวของผมนะ นะฮะพูดอย่างนี้ดีกว่า เขาจะได้ไม่นั่นผมไม่พูดหรอกแท้สากลอะไรไปเดี๋ยว พี่น้องชาวอนุรักษ์สายอนุรักษ์ที่ผมปลุกปั้นมานะลูกทรงลูกศิษย์นะฮะที่เล่นสายอนุรักษ์มาเดี๋ยวจะเอ๊ะพี่แสบพี่ไหนว่าแอนตี้สากลไง <laughs> พี่ใช้คำพูดสากลนิยมอะไรเงี้ย เนี่ยนะครับเนี่ยดูความเก่านะฮะ คือ ดูให้เข้าตำรานะครับให้ถูกสุขและให้ถูกลักษณะแล้วค่อยดูความเก่านะฮะดูรักดูอะไรนะครับ เก๋ก็เยอะแยะฮะเก๋ดีๆเนี่ยฮะ นะฮะแต่ใครมาสวดของผมนะผมสวดเดี๋ยวผมสวดให้กระเจิงเลยนะท้าผ่าดูเลยนะเดี๋ยวท้าผ่าเลย <laughs> นะฮะ ของผมเนี่ยต้องมียันทุกดอกอยู่แล้วฮะจานเองกับมือนะฮะอาจารย์พูดไปได้อะ เอ้ยนะฮะแทนเขาจะซื้อนะครับผม <laughs> ผมก็ฮาฮาเฮเฮนะฮะอ่ะอีกดอกหนึ่ง นะครับนี่ อย่างเงี้ย เก่าไหมครับเนี่ย โดนใจไหมครับ <laughs> เนี่ย ตะเข้ขบฟันนะครับในยอดนิยมเลยฮะแพงสุดนะฮะลายนี้นะครับ เขาไม่ได้แพง ที่ความเก๊แท้นะที่ว่าอะไรนะเขาเนี่ยมาแพงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตะกรุดไปเปื่อยเนี่ยน่าแพงดูง่ายๆอ่ะเห็นจานเห็นอะไรชัดเจนเก่าอะไรเงี้ยแต่เราก็มาเล่นกันอย่างนี้แพงอ่ะ นะฮะทำไงได้อ่ะเขาเล่นกันแบบนี้อ่ะผมก็ต้องซื้อแบบนี้นะครับผมนะฮะนี่ครับผม เก่าแค่ไหนถึงจะโดนใจเธอเนี่ย นี่ครับผม เนี่ยดูง่ายไหมอย่างเงี้ย เนี่ย FC ฮะ เนี่ย ท่านดูทองเหลืองที่ฮะดูทองเหลืองที่อัวการเชื่อมเงินธรรมชาตินี่จริงจังนะไม่ตลกนะ FC นะ เห็นผมคนตลกผมก็จริงจังเป็นนะเนี่ยดูฮะ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ย เราก็ ทองเหลืองเก่าอ่ะสาความเก่าอะไรกระแสโลหะความเก่าก็นั่นแหละฮะ อันนี้ฮะ เนี่ยครับ แท้ไหมครับอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่อ่านนะครับผม นะฮะดูรักนะฮะนี่รักแดงนะรักแดงนะครับผม คือพูดไปแล้วผมก็ต้องรักษาคำพูดนะฮะว่าจะทำก็ทำนะครับ นะ แต่มันต้องใช้เวลานะฮะเพราะปัญหาของแท้ยากนะครับ FC นะฮะ เนี่ย ดูกันนะฮะดูกัน เนี่ยผมก็ไม่รู้จะให้ดูทำไมข้างนอกเนี่ย <laughs> ก็ในเมื่อ ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ได้ละ FC ดูครับเก่าไหมฮะแบบนี้ เก่าไหมครับแบบนี้โดนใจไหมครับ FC ฮะ มีมาให้ดู2ดอกครับผม นะฮะอัวทองเหลืองดูทองเหลืองไม่ต้องดูอะไรนะฮะอัวนี่ก็ดูว่า เหมือนเราดูโลหะเก่าครับพระรูปหล่อเก่าก่อนปี 2500 อะครับผม ตะกรุดหลวงพ่อพิธเนี่ยตามประวัติเนี่ย ก็ต้องเท้าความไปที่อาจารย์แห้งท่านเล่าให้ฟังนะ เขาบอกว่า เลือกขั้นต้นเนี่ยก็มีกวางนะครับโดนนายพรานล่ามานะครับ จนเข้ามาเข้าเขตวัดหัวดงอะเนาะ นะครับ เรียกว่าบาดเจ็บมาเลยหลวงพ่อพิธท่านก็เลยทำตะกรุดนะครับแล้วไปคล้องคอกวางไว้นะครับผม ก็ นายพรานที่แบบ มาล่าๆอยู่ก็หากวางไม่เจอหรือว่า หรือยิงกวางแล้วยิงไม่เข้าอะไรก็ประมาณเนี้ยผมก็เนาะไม่ได้คุยมาถามมาละเอียดเสร็จแล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังแบบมั่วๆอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นนะฮะเดี๋ยวผมจะ หาข้อมูลมาเสริมมาอะไรอีกนะฮะ FC นะครับผม เนี่ยนึกจะทำมาเพราะมันไม่มีคลิปลงไงผมก็ทำตอนแรกนะผมอยากจะแบบ ให้สะดวกดีๆกว่านี้นะครับแต่ก็เนี่ยคืนนี้ไม่มีคลิปลงครับ FC ฮะ นะครับเนี่ยเก่าไหมครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะใครจะมาดูเก๊นะครับ ก็แล้วแต่ผมเล่นมา22ปีอะนะครับผมโดนเก๊ก็เยอะนะครับผม แล้วก็ ตกควายไปก็หลายดอก <laughs> ก็ซื้อผมหลักหมื่นไปขายหลักแสนน่ะ เอาง่ายๆฮะซื้อหลักหมื่นหลักพันงั้นไปขายกันหลักแสนนะครับผม จบที่ความเก่าอย่างเดียวแหละครับผมข้างในเราไม่รู้นะฮะ FC พูดง่ายๆเลยนะครับ ข้างในเราไม่รู้หรอกส่องไม่เห็นนะครับเนี่ยฮะ ขายกันแค่ความเก่านะฮะเอากันแค่ความเก่าเนี่ย ถ้าจะพูดกันอย่างนั้นนะ ขายกันเป็นของวินเทจไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผ่าออกมาไม่มีจานนี่จบเลยนะเนี่ย หรือผมจะประกันว่าผ่ามาแล้วมีจานแน่นอนเปล่าอย่างนี้เปล่านะฮะ <laughs> แต่ใครจานไม่รู้อะไรประมาณนี้ป่ะ <laughs> แต่คนจานก็เยอะอ่ะ เขาว่า 7-8 คนนะครับ คนจานตะกรุดให้หลวงพ่อพิธนี่อย่างที่บอกนะฮะมีทั้ง หลวงพ่อเตียงพระอาจารย์ทานนะครับ นะฮะ ก็หลวงพ่อภูท่านก็มาจานนะครับ แล้วก็ใครกับหลวงพ่อทบก็จานนะฮะไปหาข้อมูลกันนะผมก็จำไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ที่มาโด่งดังมากๆก็ในช่วงสงคราม อะไรฮะสงครามอินโดจีนฮะปี 2485 ซึ่ง เรียกว่า ทหารนี่เอาไปคล้องกันเยอะหลายคนนะครับผม ตะกรุดหลวงพ่อพิธเนี่ยเพราะขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวนะฮะคงกระพันชาตรีนะครับคือใคร คล้องใครใช้ตะกรุดหลวงพ่อพิธเนี่ย ก็ยังมีประวัติอยู่เรื่อยๆแหละครับว่ามีประสบการณ์โน่นนี่นั่นนะฮะ FC ครับผม หลักๆประเด็นสำคัญก็คือว่าท่านต้องจำนะฮะ ข้างในมันทับหรือเกยกันนะครับ FC นะฮะ ข้างในนะฮะ ไม่ใช่หลอดนะครับจะต้องเป็นแผ่นนะฮะแผ่นฝาบาทนะครับม้วนแล้วก็เกยทับกันนะครับ อันนี้แล้วเนี่ยเป็นห่วงทองเหลืองนะครับรีดจากอะไรสักอย่างนะจะเขาก็ว่ากันว่าเป็นเหรียญสตางค์อะไรสมัยก่อนนะครับผมว่าไม่น่าจะใช่ทั้งหมดนะฮะ ก็รีดเป็นกลมๆเขาจริงๆเขาจะทำเป็นอวดเขาคงจะไม่ใช่แบบคิดอะไรซับซ้อนมากนะฮะ นะครับ แล้วก็มาเชื่อมเงินนะครับ เนี่ย ผมมี2ดอกนะครับ หนังนะฮะขายยาเสร็จแล้วก็ต้องขายของละนะฮะฉายหนังเสร็จแล้วก็ต้องขายยานะฮะ ขายดอกเท่าไรดีเนี่ย แท้ดูง่ายทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ FC นะฮะ ครับสำหรับหลวงพ่อพิธวัดฆะมังนะฮะ นะครับสำหรับตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิธวัดฆะมังนะฮะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบระหว่างหลวงพ่อเตียงเนี่ยผมซื้อมาเตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ หลวงพ่อพิธหลวงพ่อเตียงนะฮะนี่ฮะ คลิปนี้แค่นี้ครับ FC ครับผมขอบคุณมากๆครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ